อ่านี่นะครับ มันขึ้นมาแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ก็รอบล็อกเชนนะครับ รอบล็อกเชนทำ
โอเคครับผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up เต้ ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้จะด้วยความบังเอิญหรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Up เต้ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำการนะครับสมัครนะครับในส่วนของกระเป๋า JumpTask Wallet นะครับซึ่งเป็นกระเป๋าที่เป็น กระเป๋าของบริษัทเดียวกันกับ honeygain นะครับซึ่ง ใครที่ถอนเข้ากระเป๋า JumpTask เนี่ยจะฟรีค่าธรรมเนียมแล้วก็ใครที่ขุดผ่านกระเป๋า JumpTask คุณจะได้รับเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคนะ คือสรุปง่ายๆเลยถ้าใครที่ใช้กระเป๋า JumpTask ในการขุด เหรียญแล้วก็ JumpTask ในการถอนเงิน มันจะได้ประโยชน์นะครับมากกว่านะครับโอเคทีเนี้ยวิธีการสมัครนะครับวิธีการสมัครกระเป๋า JumpTask นะครับก็ไม่ยากเลยคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนะครับมันก็จะเจอลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ให้ใต้วิดีโอประมาณนี้เลยพอกดเข้าไปแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆนะครับก็เพื่อนๆนะครับกดตามลิงก์ไปเลยนะครับแล้วก็มันจะเด้งไปที่ หน้ากระเป๋า JumpTask นะครับ เมื่อเพื่อนๆกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะเจอนะครับมันจะเจอโค้ดนะครับสำหรับเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้นะครับคุณสามารถ กดนะครับล็อกอิน นะครับผ่านเขาเรียกอะไรอ่ะผ่าน Google Facebook หรือ Apple ได้เลยแต่ถ้าคุณยังไม่มีนะครับคุณก็กดคำว่า sign up ตรงนี้ครับ อ่าประมาณนี้คุณก็กดคำว่า sign in ทีนี้นะครับกด sign in นะครับอันนี้สำหรับการ sign up นะครับก็คือการสมัครส่วนคุณ ที่สมัครแล้วคุณก็กด log in นะครับประมาณนี้นะครับ sign up กับ sign in ไม่เหมือนกันนะก็กดคำว่า sign up with Google ตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เพื่อนๆเลือกอีเมลที่จะสมัครได้เลยนะครับกดเข้าไปเลยครับ โอเคประมาณนี้เลยเมื่อเพื่อนๆนะครับสมัครเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ให้เพื่อนนะครับกดไปที่รูปตัวเองนะครับกดไปที่รูปตัวเองนะครับตรงเนี้ย อันดับแรกเลยชื่อตรงนี้ก็จะเป็นชื่ออ่า username ของเรานะครับชื่อ username ของเราแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปภาพเป็นอวตารได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าทั่วไปนะครับประมาณนี้จะเป็นชื่ออีเมลของเราแล้วก็ account ของเราแล้วก็ถ้าคุณอยากจะลบบัญชีนี้ก็ลบได้เลยนะครับทีนี้มาดูขั้นตอนต่อไปครับเราตอนนี้เราสมัครเสร็จแล้วนะ สมัครเสร็จแล้วให้เราทำยังไงครับ copy my account ตรงเนี้ยกด copy เลยครับอ่ากด copy เสร็จปุ๊บ ให้เพื่อนกลับมาที่หา honeygain นะครับ ตรงนี้ให้เพื่อนกดมาที่โปรไฟล์ของเรานะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Profile Setting นะครับอ่ะทีเนี้ยถ้าเพื่อนๆเคยเชื่อมไว้แล้วโดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือมันขึ้นมาแบบเนี้ย ก็ให้เพื่อนๆกดเปลี่ยนกดคำว่า change ตรงนี้ได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีเพื่อนๆก็กดคำว่า add เข้าไปได้เลยนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้อ่ะโอเค กดวางไปเลยนะครับ พอกดวางเสร็จปุ๊บ กดคำว่า add the account ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า มันจะส่งรหัส verify ไปให้คุณนะครับ ไปที่อีเมลนะครับ อันนี้มันจะส่งไปที่อีเมลของอ่าอีเมลของ honeygain นะ ไม่ใช่อีเมลของ ไม่ใช่อีเมลของ jumptask นะครับ คุณก็เข้าไปที่อีเมลเลยครับทีนี้ กดไปที่อีเมลที่เป็นอีเมลที่ใช้สมัคร honeygain นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันมาแล้วนะครับ honeygain Team you have verify ก็คือกดเข้าไปเลยนะครับ อ่า กดเข้าไป มันก็จะมีรหัสให้เราครับประมาณนี้ โอเค ก็ copy รหัสตรงนี้นะครับผมไปไปวางได้เลยไป generate ได้เลยนะครับ อยู่ไหนล่ะเมื่อกี้อ่ะตรงนี้นะครับ กดวางนะครับ ประมาณนี้เลยก็กด verify ครับตรงนี้ โอเค แนะนำให้ใช้อีเมลที่เราสมัคร honeygain นะครับ สมัครกระเป๋านะครับ jumptask ได้เลยนะครับ กดคำว่าโอเคครับทุกคน อ่าโอเค ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยทีเนี้ยวิธีการถอนเงินนะครับ เราอ่าทำการนะครับ กดกดอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ request PayPal อ่า request payout นะครับ ตรงนี้ก็คือร้องขอการถอนเงินนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนถอนเงินไปในตัวเลยนะครับ ทุกคนนะครับ ประมาณนี้ อ่าโอเค ก็กดคำว่า require payout ตรงนี้นะครับ ผม อ่าพอ require เสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งมาให้คุณเลือกว่าคุณจะถอนเข้า PayPal หรือว่าจะถอนเข้า Jump นะครับ เจ เอ็ม พี ตรงนี้คุณจะได้รับค่าธรรมเนียม ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าคุณถอนเข้า PayPal คุณจะได้โดนค่าธรรมเนียมประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะกดทำการ continue ตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่า you edit อ่า edit edit มันว่า your wallet address นะครับ ผมจะทำการกด connect wallet ก่อน ก่อนที่คุณจะเชื่อมอ่าก่อนที่คุณจะถอนเงินนะครับ กดคำว่า connect with wallet นะครับ ตรงนี้ อ่า ในส่วนนี้ผมสะดวกอันไหนผมก็เลือกอันนั้น คุณสะดวก MetaMask คุณก็เลือก MetaMask คุณสะดวก Trust Wallet คุณก็เลือก Trust Wallet แต่ผมจะสะดวกในส่วนของอ่า Bitget Wallet นะครับ ตรงนี้ อ่า ผมก็จะทำการกดเพื่อที่จะสแกน สแกนตรงนี้นะครับ ผมก็จะสแกนผ่านมือถือนะ ผมก็จะเชื่อมต่อผ่านมือถือนะครับ มันก็จะเข้าไปเลยนะครับ เป็นการเชื่อมต่อ wallet นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ สแกนก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการกดไปที่หน้าแรก แล้วก็กดไปที่เครื่องหมายสแกนนะครับ ผมก็จะสแกน อ่า พอสแกนเสร็จปุ๊บ ก็กดเข้ามาเชื่อมต่อได้เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่า เชื่อมต่อแล้ว อ่า ก็มันก็จะวิ่งตรงนี้ วิ่งมาตึ๊ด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 โอเค ก็กด สแกนม่านตา อ่า สแกนสายตา โอเค ตอนนี้ผมก็ทำการเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมก็การนะครับ my wallet นะครับ อ๋อ นี่แหละครับ wallet key ก็คือเป็นเลขบัญชี wallet ของเรานะครับ ผมก็จะทำการกด copy กดไปที่ overview นะครับ แล้วก็กดคำว่า ถอนนะครับ ร้องขอการถอนตรงนี้ แล้วก็เลือกเป็น jump นะครับ jump ตรงนี้นะครับ ฟรีค่าธรรมเนียม กด connect wallet นะครับ ตรงนี้ wallet address ปุ๊บแบบนี้ แล้วก็กดคำว่า confirm payout ตรงนี้ อ่า โอเค อ่า มันจะร้องขอการถอน คือมันไม่สามารถ เอ่อเขาเรียกอะไร มันไม่สามารถระบุการถอนได้ คือถอนทีเดียวก็คือถอนทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถอนขั้นต่ำก็คือ ยี่สิบ ดอลลาร์นะครับทุกคน ก็กดโอเคได้เลยนะครับ เออ มันบอกว่าเมื่อกี้ประมาณกี่วันวะทุกคน น่าจะสองวันนะ อ่า เดี๋ยวผมขออนุญาตดู transaction history ก่อนนะครับ อ่า โอเค ไหนล่ะ payout นะครับ การถอนเงินครั้งแรกนะ อ่า processing นะครับ payment in jump นะครับ require congratulation นะครับ ตอนนี้ก็รอตังเข้าอย่างเดียวนะครับผม ประมาณนี้เลยนะ อ่ารอตังเข้ามาก่อนนะครับ ตอนนี้มันมีศูนย์ jump นะครับ เจ เอ็ม พี ที นะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ มาดูกันว่ามันจะมี อ่า เราจะได้มากี่จัมนะครับ เพราะว่าตอนนี้หนึ่งจัมผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ มีค่าเท่าไหร่นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวถ้ามันเข้ามายังไง เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกที เมื่อกี้มันน่าจะบอกว่า สองวันใช่ไหมทุกคน สี่สิบแปดชั่วโมงเนาะ สองวันน่าจะเป็นประมาณนั้นนะครับ โอเคนะ ทีเนี้ยวิธีการขุดเหรียญนะครับ ขุดเหรียญคุณก็สามารถสลับมาที่จัมตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงนี้จัมได้เลย jumptask dashboard ตรงนี้ อ่า นะครับ มันก็จะขุดเหรียญตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะ มันก็จะสลับมาขุดทางนี้แทน แต่ว่ามันจะได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ จากการที่เราขุดปกติ ปกติเราขุดได้ สมมุตินะ สมมติว่าเราขุดได้วันละ ห้าเหรียญ อ่ะ ไม่เอา เอาง่ายๆ ถ้าสมมติว่าเราขุดได้วันละ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ แล้วเราเปลี่ยนมาใช้ jumptask ในการขุดเนี่ย เราจะได้รับเพิ่มอีกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะครับ อ่ะ ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวถ้าเงินมันเข้ามายังไง เดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ My Wallet อ่ะ มียังไม่เข้ามา เออ ก็ใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ้ย สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ โอเค ก็ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Up Line เต้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์รายได้เสริม ทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนครับ สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ผมก็ขอสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับคนที่กำลังติดตามช่อง YouTube ของ Up ไลน์ เต้ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีไปยังเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับผมที่คลิกเข้ามาดูวิดีโอนี้ หรือตั้งใจคลิกเข้ามาดูก็ตามแต่นะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Up ไลน์ เต้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเรื่องทั้งหมดเพื่อที่จะไม่พลาดเกี่ยวกับงานออนไลน์ รายได้เสริมทุกช่องทางทุกรูปแบบทั้งสายฟรีและก็สายลงทุนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมมาทำการแปลงเหรียญ Jump ก็คือเหรียญ เจ เอ็ม พี ที นะครับ เพื่อที่จะเอามาถอนอ่าเอาเป็นเงินบาทนะครับ ดังนั้นอ่ากระดานที่มันรองรับเหรียญเนี้ยมันก็ มีไม่กี่กระดาน แต่ว่ากระดานของ Bitget เนี่ยมันรองรับไงครับ ผมก็เลยเลือกใช้กระดานนี้ในการถอนเงินจากอ่า honeygain เข้ามานะครับอ่าก่อนอื่นนะครับก็กดไปที่เหรียญเลยครับ พอกดไปที่เหรียญเสร็จปุ๊บ ให้ทุกคนกดคำว่าเทรดนะครับ ตรงนี้ เลือกเหรียญปลายทางก่อนนะว่าคุณจะเลือกเป็นเหรียญอะไรนะครับ ผมจะทำการกรอกทั้งหมดเลยนะครับ ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กดไปที่เหรียญนะครับ ตรงนี้ก่อนที่มันต้องให้พิมพ์แล้วก็กดคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอกดคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เสร็จปุ๊บ มันก็กำลังยืนยัน ก็กดยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ มันจะเลือกนะครับ มันจะเลือก อ่าเขาเรียกนะ มันจะเลือกแพลตฟอร์ม swap ให้เราที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะราคาน้อยที่สุดเนี่ย มันจะ swap ผ่าน Pancake Swap นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ อ่า โอเค เราก็จะได้มาที่ประมาณ เก้าสิบเก้าจุดแปดห้า เหรียญดอลลาร์นะครับ นี่มันก็จะขึ้นแบบนี้เลย ให้เรากดคำว่า อ่า โหมดทันทีนะครับ ถ้าโหมดทันทีเนี่ย มันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ มีค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับ อ่ะ โหมดทันทีเลยนะครับ กด swap ได้เลยนะครับ อ่ะ มันก็จะเลือกมา ดูดิ อ่ะ โอเค กดทันที swap ทันทีครับทุกคน อ่า อ่า สแกนใบหน้าของเราครับ กำลัง swap อยู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราก็กำลัง swap นะครับ spending swap order นะครับ ตรงนี้ ก็ อ่า เราเลือก อ่า ทันที มันจะมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยนะครับ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ อ่า รอก่อนนะครับ ยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบ นาที เอ้ย ยี่สิบ วินาทีนะครับ สิบ second อ่า ตอนนี้ก็ได้มาที่ เก้าสิบแปด เหรียญแล้วนะครับ ก็คือค่า swap ประมาณ หนึ่ง เหรียญนะครับ ประมาณนั้นเองนะครับ ไม่ยาก ไม่ยากครับทุกคน แป๊บเดียวนะครับ swap เสร็จแล้วนะครับ เวลา swap ทันทีเลยนะครับ ง่ายมากๆ ทีนี้มาดูเหรียญเราครับ ตัวนี้ อ่า เห็นไหมครับ เราได้มาเป็นที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ดอลลาร์แล้วนะครับ เพราะว่าเรามีเหรียญเดิมอยู่ประมาณ ศูนย์ จุดเท่าไหร่ไม่รู้ทุกคนจำไม่ได้ อ่า ทีนี้วิธีการถอนเหรียญก็คือกดเข้าไปนะครับ เราก็ทำการโอนนะครับ โอนไปที่กระเป๋า อ่ากระเป๋าเขาเรียกอะไรนะ กระเป๋า Binance ที่มันสามารถรองรับนะครับ รองรับได้เลยนะครับ เราก็เลือกเป็นฝากนะครับ อย่าลืมนะครับ เลือก chain ให้ถูกนะครับ เป็น บี อี พี ยี่สิบ นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้มันเป็น บี อี พี ยี่สิบ เนาะ อ่ะ โอเค เนี่ยเห็นไหมครับ chain บี อี พี ยี่สิบ มันนะก็วางนะครับ วางอะไรนี้เลย วางนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ค่าแก๊สก็ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งสาม บาทนะครับ น้อยมากๆนะครับทุกคน อ่ะ กดยืนยันครับทุกคน อ่ะ ผมจะทำการโอนเหรียญไปที่กระเป๋า Binance ที เอช นะครับ ก็กดยืนยันครับทุกคน โอเค นี่นะครับ ก็กำลังส่งนะครับ ตรงนี้ ก็รอประมาณนี้ อ่ะ มันขึ้นรายละเอียดตรงนี้นะครับ ประมาณนี้เลย อ่ะ เสร็จสิ้นแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เสร็จสิ้นแล้ว มาดูกันครับว่ามันเข้ามาที่กระดาน Binance ของเราหรือยังนะครับ มาที่กระเป๋า Binance ของเราหรือยัง ต้องรอก่อนนะครับทุกคน รอก่อนนะ อ่ะรอก่อนนะครับทุกคน อ่าประวัติ ต้องรอก่อนนะทุกคน ถอน ฝาก อ่านี่นะครับ มันขึ้นมาแล้ว เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ ก็รอบล็อกเชนนะครับ รอบล็อกเชนทำการยืนยันนะครับ เนี่ยมันมีประมาณ สิบห้า คิว นะครับ บล็อกเชนตัวนี้มีประมาณ สิบห้า คิว จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับจำนวนบล็อกเชนตรงนี้นะครับผม หนึ่งทับสิบห้า หรืออาจจะ หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับห้า หนึ่งทับหก อะไรอย่างเงี้ย เออ มันก็ขึ้นอยู่กับตรงนี้นะครับ ถ้ามันเข้ามา มันก็จะเข้ามาเลยนะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายครับทุกคน อ่ะ เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ได้มาประมาณ หกพัน แล้วตอนนี้สะสมเหรียญฟรีทุกอย่างทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับทุกคน เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเลยแม้แต่บาทเดียว ถ้าคุณรู้จัก คัดสรรนะครับ แพลตฟอร์มดีๆนะครับ ยังไงคุณก็สามารถมีรายได้ได้เช่นกัน โดยที่ไม่จำเป็นต้องลงทุน ไม่จำเป็นต้องชวนเพื่อนก็ได้เช่นกัน มีมากมายเลยครับ ขอแค่คุณเรียนรู้แล้วก็ศึกษาอะไรที่เหมาะสมกับคุณ คุณเลือกทำเอา ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างนะครับ บางอันเราอาจจะถนัด บางอันเราอาจจะไม่ถนัด บางอันอาจจะเหมาะกับเรา บางอันอาจจะไม่เหมาะกับเรา เลือกทำเองเลย ผมไม่สามารถบอกคุณได้ว่า อะไรดีที่สุด แต่คุณสามารถเข้าไปดูด้วยตัวเองว่าอะไรสามารถเข้ากับคุณได้ที่สุดแค่นั้น คุณไม่ต้องถามว่ามีอะไรให้ทำบ้าง อันเนี้ยผมตอบไม่ได้จริงๆนะ มีเยอะแต่คุณเลือกทำเอานะครับ เลือกทำเอาเองเลยเนี่ย เห็นไหมครับ เข้ามาแล้ว พอกดเข้ามาแล้วก็ไม่ยากเลย ผมเคยสอนไปแล้วนะครับ ผมก็ถ้าคุณจะถอนทั้งหมดคุณก็ถอนเลยนะครับ อันนี้ผมจะลองถอนสัก สามพัน ดูนะครับ อ่ะ ผมจะถอน ผมจะถอนจาก ยู เอส ดี ที ผมก็เลือกให้ ยู เอส ดี ที มันอยู่ด้านบน ส่วนไทยบาทผมจะอยู่ด้านล่าง ผมก็เลือกประมาณ สามพัน ประมาณนี้ สามพัน สามพัน มันก็จะตีเป็นประมาณ เก้าสิบ ดอลลาร์ ผมจะเผื่อค่าธรรมเนียมสัก ยี่สิบ บาทถึง ห้าสิบ บาท ประมาณนี้ อ่ะ มันก็จะเป็นประมาณ เก้าสิบเอ็ด เหรียญ ผมก็ทำการดูคำสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้ <coughs> กดยืนยันได้เลยครับ ประมาณนี้เลย นี่ ดำเนินการสำเร็จก็ดูสถานะ ดูสถานะเสร็จปุ๊บ ง่ายๆเลยครับทุกคน ตอนนี้มาดูกระเป๋าเงินเรานะครับ เห็นครับ มันมีเหรียญ ที เอช บี ขึ้นมาแล้ว ดังนั้นเราก็กดไปที่เหรียญของเรา แล้วก็กดคำว่าถอนเลยครับ อ่า <coughs> พอกดคำว่าถอนเสร็จปุ๊บให้เลือกแม็กทั้งหมดก็คือ สามพันห้าสิบ บาท มันจะมีค่าธรรมเนียมเล็กน้อยก็คือ ยี่สิบ บาทนะครับทุกคนตรงนี้ Mobile Banking นะครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้เลย กดยืนยันครับทุกคน แล้วก็มันก็จะขึ้นเลขบัญชีมาให้เรา แต่ถ้าใครยังไม่ผูกก็คือไปผูกให้เรียบร้อยนะครับ กดยืนยันครับ แล้วก็กดยืนยันครับ อีกรอบนึง มันจะแจ้งมาประมาณ สาม รอบให้เราเช็ครายละเอียดให้ถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องให้เรากดยกเลิก เพื่อไปแก้ไขข้อมูล แต่ถ้าข้อมูลถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด คุณก็กดยืนยันได้เลยนะครับ กดแตะเพื่อยืนยันครับ อ่า สแกนใบหน้าของเราครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังประมวลผลนะครับ ดู ดูประวัตินะครับ กำลังประมวลผลนะครับ โอเค อ่า ทุกคนตอนนี้มีเมลแจ้งเข้ามาแล้ว แจ้งผลบริการ จากธนาคารกรุงศรี ลูกค้าท่านได้รับเอกสารมาพร้อมฉบับนี้ อ่ะ โอเค อ่ะ กำลังดำเนินการนะครับตอนนี้ เดี๋ยวตังมันเข้ามา เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับทุกคน โอเคนะครับ ถอนเงินไปแล้ว สามพันห้าสิบ บาทนะครับ เงินก็จะเข้ามาประมาณ สามพันสามสิบ บาทนะครับ โอเค รอก่อนนะครับ ขั้นตอนนี้อาจจะ ใช้เวลาหน่อยนะครับ ขั้นตอนการถอนเงินบาทนะครับ นี่นะครับ กำลังดำเนินการนะครับ ก็รออีกสักพักนึงนะครับ เดี๋ยวถ้ามันเข้ามายังไงเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่มันเข้ามาแล้ว โอเคนะครับ